สวัสดีครับพี่น้อง อ่า วันนี้เป็นวันหยุดนะครับเฮ็ดงานคือเก่านะครับผม อ่านะครับจะพามาชมบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ในสวน ซูกินี่นะครับ สวนซูกินี่นะครับผม พาเบิ่งดอกมันนะครับ จากที่ว่าเคยถ่ายตอนนั้นนะครับต้นน้อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มตัด ตัดได้เป็นอาทิตย์แล้วครับผม อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับผม แต่ว่าบ่มีเวลามาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ นะครับพาเบิ่งดอกเลยครับ ตอนนี้ก็กำลัง <coughs> ออกดอกงามๆนะครับ โอ้หักแล้วครับ มีดอกแล้วครับ พอมีดอกก็สิเป็นจั่งซี้นะครับ ต่อไป แล้วก็เป็นแบบนี้ นะครับ บ่ค่อยดกปานใดนะครับผม แต่รอบรอบหน้าจะดกอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก นะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับผม พ่อ <coughs> บ่ได้เฮ็ดเต็มมื้อดอกครับวันเสาร์นะครับผม แค่มาตัด แค่มาตัดซูกินี่ให้เถ้าแก่ตัดแล้วก็ พากันเลิกเลยนะครับ พากันเลิกเถ้าแก่จ่ายเงินสดนะครับผม เดี๋ยวผมสิ หาหมาก เออที่มันเป็นหมากใหญ่ๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับ พันธุ์นี้สิเป็นพันธุ์สี ลายๆนะครับ เขียวลายๆนะครับ เขียวลายๆก็จะเป็น ตอนนี้นะครับก็จะมีอยู่สามพันสี่พันนะครับ มีสีเหลือง สีเขียว สีขาว แล้วก็สี สีเขียวลายนะครับผม สี่สายพันธุ์ตอนนี้ นะครับ สำหรับพันธุ์นี้ก็บ่ค่อยงามปานใดหรอกครับ สู้พันธุ์สีเขียวบ่ได้นะครับ อืมรู้สึกว่าน่าจะอยู่ร่องแถวนี้นะหมากสีเขียว นี่ครับพ่อพี่น้องครับ อ่านี่หมากเขียวนะครับ เห็นบ่ครับ หมากเขียวแต่บ่ค่อยใหญ่ หมากเขียวนะครับ ต่างจากหมากของเมื่อกี้สี สีลายเป็นลายๆนะครับ ระยะเวลาในการปลูกนี่นะครับ สำหรับสำหรับแปลงนี้เนาะสองแปลงนี้แปลงนี้กับแปลงนี้นะครับ ปลูกมื้อเดียวกันนะครับผม ตัวนี้จะปลูกตอนเช้านะครับ ตัวนี้จะปลูกตอนเช้า ตัวนี้จะปลูกประมาณหกโมงแลงนะครับ เพราะว่าช่วง ช่วงยามวันเถ้าแก่เขาบ่ให้ปลูกมันแดดร้อนนะครับย้าน ย้านเบี้ยเขาตายนะครับ ระยะเวลาในการปลูกนะครับตัวนี้รู้สึกว่าประมาณสักเดือนหนึ่งครับเดือนเต็มเต็มเลยครับได้เก็บ เพราะว่าหยังติครับ เพราะว่าเถ้าแก่เพิ่นเร่งปุ๋ย ทั้งเร่งปุ๋ยเร่งยาทางใบนะครับผม มันก็เลยใหญ่เร็วนะครับบ่คือบ่คือป่าเก่าทางพู้นนะครับพ่อแม่พี่น้องป่าเก่าทางพู้นนี่สิรู้สึกว่าประมาณสี่สิบห้ามื้อพู้นเขียวเขียวพู้นนะครับ ประมาณสี่สิบห้ามื้อนะครับ อืมนะครับ แต่ว่าป่านั้นเถ้าแก่สิโละแล้วล่ะครับ มันสิวายแล้วล่ะครับ มันมันเฒ่าแล้วนะครับอื้อทางนี้ออกดอกหลาย <coughs> อยู่ไทยเราบ่แน่ใจว่ามีการปลูกบ่นะครับ คันว่าปลูกก็คอมเมนต์มาแหน่เนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะว่าผมก็บ่เคยเห็น ผมเราก็มาเห็นอยู่อิสราเอลนี่แหละครับ นะครับกำลังงามกำลังใหญ่นะครับคันสมมุติว่ามื้อนี้ตอนนี้นะครับ ประมาณนี้แหละครับ เขาเขาตัดขายนะครับไซส์ขนาดนี้นะครับ ตัดขายคันว่ามื้อนี้บ่ตัดขายนะครับ มื้ออื่นก็สิใหญ่แบบ เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณจักนิ้วหนึ่งจั่งซี้เลยนะครับ นี่ความใหญ่มันก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณนี้นะครับ ขายบ่ได้แล้วครับ สมสมมุติว่าต้นนี้เราบ่ได้ตัดขายมื้อนี้แม่นบ่ครับ มื้อมื้ออื่นมามันสิใหญ่ประมาณนี้แหละครับ นี่ มันสิใหญ่ประมาณนี้ อ่านะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับนี่ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือมันเกินขนาดมันใหญ่เกินนะครับ มันใหญ่แล้วก็หมากมันทรงบ่สวยนะครับ ทรงมันบ่งามก็จำเป็นต้องเอาถิ้มนะครับ ขายบ่ได้ สำหรับปุ๋ยที่กะเอ่อสำหรับปุ๋ยที่ใช้ในซูกินี่นะครับ ตัวนี้นะ เอ่อผมเห็นแต่เถ้าแก่เขาใส่ปุ๋ยสีเขียวนะครับ ปุ๋ยสีเขียว นะครับผมนี่ขึ้นรูปให้เบิ่งนะครับ ปุ๋ยสีเขียวนะครับ แต่ว่าสะตอนะครับก็สิใส่ปุ๋ยสีแดง ปุ๋ยสีแดงครับ ปุ๋ย สีเขียวผสมกันนะครับ สะตอ นะครับแล้วก็จะมีการฉีดพ่นทางใบนะครับ ก็เป็นฮอร์โมนนะครับผม ฮอร์โมนนะครับยาฮอร์โมนนะครับผม เอ่อนะครับ จะเป็นระบบถุงลมนะครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนึงนะครับผม ผมกับบ่ได้อยู่ไอ้ใต้ร่มนะครับ ผมอยู่เหนือร่มนะครับผม เอ่อ อันนี้เป็นป่าบักแตงโมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ป่าบักแตงโมครับผม ระบบน้ำก็จะเป็นระบบน้ำหยดคือเก่านะครับ แต่ว่าตัวนี้สิใช้สองเส้น นะครับบ่แน่ใจว่าเขาเป็นหยังเขาคือใช้ สองเส้นนะครับ อยู่ป่าอยู่ป่าเก่าเขาก็ตีสองเส้นจั่งซี้ครับ แต่ว่าอีกเส้นหนึ่งเขาปิดไว้นะครับ ปิดน้ำไว้ เขาสิจ่ายน้ำแค่เส้นเดียว นะครับ ระบบน้ำหยดคือเก่านะครับ แต่ว่าอันนี้จะเปิดน้ำสองเส้นเลย อยู่ป่าเก่านะครับ เขาปล่อยน้ำแค่เส้นเดียวนะครับ มื้อนี้ก็มาตัดกับทีมงานคือเก่านะครับพู้นครับเริ่มตัดมาจากป่าเก่า เดี๋ยวก็ไล่มาป่านี่นะครับ พอแล้วป่านี่แล้วก็ไปป่าพุ่นก็คือเป็นเสร็จสิ้นนะครับ จบ <coughs> ก็ นะครับผมก็ สำหรับ คนงานใหม่นะครับ ที่แบบว่ากำลังจะเดินทางมาเฮ็ดงานอิสราเอลนะครับ คนใหม่เลยนะครับผม เอ่อเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิป อีกคลิปหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการเตรียมเอกสารตรวจโรคหรือว่า การเดินทางการค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมสิลองเฮ็ดใหม่อีกรอบหนึ่ง ช่วงที่ผมเริ่มเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมได้เฮ็ดไปแล้วนะครับ พวกนี้ ผมได้เฮ็ดไปแล้วคันว่าผู้ใดติดตามผมตั้งแต่ตอนนั้นก็น่าจะ ได้ฟังได้เปิดเบิ่งอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะ มาเฮ็ดคลิปใหม่ก็ได้นะครับ หรือ อาจจะคอมเมนต์มาก็ได้ครับว่าอยากให้เฮ็ดคลิป เกี่ยวกับอิหยังนะครับ การเดินทางมาเฮ็ดงานอิสราเอลนะครับผม อ่านะครับ ในช่วงนี้ก็เฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรอย่างเดียวนี่แหละครับผม อยู่กับเกษตรอิสราเอลนะครับผมโอเค นะครับผมได้เวลาทำงานแล้วล่ะครับ ครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ